ยายผวาเจองูสองตัวพลอดรักในบ้านเซียนหวยไม่พลาด ตีเลขเด็ดส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ต้องควันนี้ดีฟอเลยนะคะ เมื่อคุณยายนะคะ มาเจองูสองตัวพลอดรักกันในบ้านนะคะ แค่ตัวเดียวก็ แทบแย่แล้วนะคะ มาเจอสองตัวนี่เป็นใครก็ต้องตกใจเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีงูสองตัวนะคะ เกี่ยวพาราสีกำลังพลอดรักกันในบ้านเลยนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัย ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ หลังจากมีคนแจ้งไปว่าเจองูนะคะ โดยผู้ที่เจองูในครั้งนี้คือคุณยายทองพูน ศรีสศรีนะคะ อายุ 62 ปีนะคะ คุณยายบอกว่ากำลังกวาดขยะอยู่ในบ้านได้เห็นอะไรสีขาวๆ จึงมองไปดู ข้างบนนะคะ เห็นเป็นงู จากนั้นก็นำไม้ไปเขี่ยให้มันลงมา แต่ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะว่าค่ะว่าเป็นงูอะไรก่อนจะงูจะตกลงมา แต่ว่ามันตกลงมาแล้วมันก็ยัง เกี่ยวพาราสีกันอยู่นะคะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ทำให้คุณยายเกิดความกลัวนะคะ เกรงว่างูจะทำร้ายนะคะ จึงเรียกลูกๆมาให้ดูนะคะ แล้วก็แจ้งกู้ภัยมา จับนะคะ เขาบอกว่าโชคดีเป็นงูเขียวไม่มีพิษนะคะ ทั้งนี้นะคะ การจับงูดังกล่าวที่เกี่ยวพาราสีกันนะคะ เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิทยุสื่อสารมูลนิธิสัจจะพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินทร์บุรีก็ มาจับนะคะ ก็จับได้ไม่ยากนะคะพบว่าเป็นงูสองตัว เป็นงูเขียวนะคะ คาดว่าน่าจะมาผสมพันธุ์กันนะคะบังเอิญคุณยาย กำลังมากวาดบ้านแล้วก็เห็นนะคะ ก็เลยจับนะคะ แน่นอนนะคะ ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวนะคะ พากันมาดูการจับงูพร้อมกับดูเลขบ้านนะคะ เลขที่บ้านคือเลขที่ 30/1 หมู่ 9 นะคะ ชาวบ้านบอกว่าเลข 301 309 และก็30 3139 นี่ วันนี้ต้องจัดนะคะ ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเลข 22 อีกนะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่า พบงูสองตัวนะคะ มาเกี่ยวพาราสีกันนะคะ เขาบอกว่าเลขงวดนี้เลข2น่าจะมาแรงนะคะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ